แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้
Ghost Town นะครับ
นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
เป็นร้าน ทำเก่าๆนะครับ
It was a moonless night warm,
มีของ ที่ ระลึกจำหน่ายที่
and he didn't know before he left that a son would soon be born.
นี่ด้วยนะครับ
How about eighty-five?
It sounded just like thunder when the baron shot the brake,
sixty-four, sixty-five, seventy, eighty, and one.
but it grew quickly quiet
Let me get you a little map.
as he lined up the eight.
You keep the change.
Then a warm hand touched his shoulder, and it chilled him to the bone when he turned and saw the woman
Thank you. This is where you are.
who had loved him for so
That way we put it in our truck yard.
มีของ ที่ระลึกนะครับ
Everything else comes around full circle.
เยอะแยะไปหมดครับ
His name was
เป็นก้อนหินสีของเมืองแร่เดิม
The stores have a little building. The blacksmith out there and
never fell.
นะครับเป็น
somebody
The Baron
at our piano.
หินอย่างนี้นะครับเยอะแยะไปหมด
If you have any questions.
and Jeff,
ก็สามารถจะ
they faced the rain in the hands that held him
ซื้อหาไปฝาก ได้ครับ
Right there.
long ago.
พายุทรายนะครับทางการของเมืองก็ต้อง รถมันเป่ามาดูด ล้างทรายออกนะครับเพราะพายุทรายถล่มกลางวัน เราก็กลับมาถึงตอนนี้ประมาณเกือบ สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ถึงที่พัก
กินได้ไปกินผมบอกให้เรามั้ง อ๋อ คือชอบอ่อน
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป ได้เวลากลับแล้วนะครับเรามาอยู่ที่ป่าสนนี่ สองคืน สองวันนะครับมาตกปลาที่นี่ที่ตอนนี้ได้เวลากลับแล้ว เช็คสัมภาระเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่ฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆครับ ตอนนี้เรารอ รอให้มันเป็นถ่านก่อนนะครับนี่พริก พริกเมืองฝรั่งครับตัวเบ้อเร่อเลย ทำน้ำพริกหนุ่มกินกันตอนเย็นนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็ถือว่าสี่โมงเกือบจะสี่โมง เราเริ่มเข้าป่าเรื่อยๆแล้วนะครับ ทางแคบลงทางจะยากขึ้นนิดหน่อย มาถึงข้างบนแล้วนะครับ หิวน้ำนะครับ ต้องเอาน้ำมาด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นจะไม่พอทานนะครับ ก็คนก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ มาถึงยอดแล้วครับ ตอนนี้ ก็หลายคนก็ปีนขึ้นมาถึงเหมือนกันนะครับ ก็คงพักที่นี่สักหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยลงเดินทางลงไปนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสูงและทางชันมากนะครับ ต้องระวัง ข้างล่างเป็นเมือง ลอสแองเจลิสนะครับ เฮ้ และเราก็มาถึงแล้วชายหาด ที่นับว่าสวยที่สุดในอเมริกาแห่งหนึ่ง ซันตาโมนิกา หลงนิดหน่อย หลงไปสองจุดไม่เป็นไร
พ่อเดี๋ยวดูไป stop ไปด้วยนะ stop มันเยอะ
Stop เยอะ
ในเมือง
โอเค
แต่ว่ามันมีคนไปที่จอดรถได้ไหม
ไม่เป็นไร ดูไฟ stop เพื่อนๆครับ ข้างหลัง เห็นไหมครับ เป็นตัวเขาของแกรนด์แคนยอน ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่แอริโซนากว้างใหญ่ไพศาลมาก กาแฟไหลออกมาแล้ว ครับเป็น เป็นเครื่องดริปกาแฟที่เขาจัดให้เรานะครับ ระบบการจราจรโลจิสติกการขนส่งของเขา มีระบบดีมาก
แต่ยืมหัน
การเที่ยวเซี่ยงไฮ้ ทริปนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เดินเยอะมากนะครับเดินหลายหมื่นก้าวนะครับ ก็สนุกดีนะครับเพื่อนๆครับบรรยากาศถนนเส้นหนานจิงนี่คนเยอะมากนะครับ ห้างใหญ่ๆมีเยอะแยะไปหมดนะครับ จะสังเกตว่าตำรวจทหารจะมายืน ยืนกันทางวันเวนะครับ เราเดินไปทางหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งก็เดินอีกทางหนึ่งนะครับ กลางเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ เดินกันเป็นว่าเล่น ตำรวจต้องทำงานหนักนะครับ ตำรวจเสื้อเหลืองนี่ จะต้องคุมคนนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกวัดจิ้งอันนะครับวัดจิ้งอันใกล้ๆกับ โรงแรมที่พักอีกสองสถานีนะครับ เป็นวัดที่แสงสีสวยงามมากกลางคืนนะครับ ประสบผลสำเร็จแล้วครับไอ้เจ้าไทเกอร์ ที่อ่างน้ำแห่งนี้นะครับตั้งใจรอมันมาสามชั่วโมงเต็ม ตัวเบลเลอร์นะครับเย็นนี้ปิ้งแน่ๆไอ้โยเอวอ่า แล้วก็ ก่อยกำใส่เอาละละครูเคยก่อยก่อน ก่อยกำ ดึงขึ้นเลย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 
Tiger.
ไทเกอร์
อันนี้ tiger.
โอเคอ่ะ
Tiger trout.
ไทเกอร์เท้าโอเค
Tiger.
ประสบผลสำเร็จแล้ว เราจะเดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวมีขบวนคาราวาน หนาวนิดหน่อย หนาวนิดหน่อย ไปไหม
ตัวยังใหญ่เนาะ พี่ปลาเพี้ย
อันนี้ปลาปลาปลายังโม่ปลาที่เขาจอมมันวะ
ปลาเพี้ยพี่ลาบลาบพี่ลาบ เอาเบ็ดลงจำนู้
เบ็ดจอม
ปลาที่เขาได้ปลา ปลาเขา โอ้นั่นถามตื่นเขาหูจักออกอันนี้ปลาเพี้ย โอ้ลายลายสวย สวยเก็บมันหลอกให้สุดเลย
มาโซนนี้นะครับจะพาเข้าไปชมข้างหลังนะครับซึ่งเป็นกลุ่มประเทศลาตินอเมริกานะครับ ไปด้วยกันครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นของอเมริกากับแคนาดานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ คำว่าคูเลเล่นะครับมาเจอที่นี่แล้วครับ กีตาร์น้อย
ผู้มีดนตรีอยู่ในหัวใจ
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส เราก็มาเห็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ดอกต้นสนร่วงหล่นนะครับ เต็มป่าไปหมดเลย สวยมาก เดี๋ยวเราเตรียมตัวเสร็จเราก็จะออกเดินทางไปแคมปิ้งนะครับ เอากีตาร์ไปด้วยนะครับคืนนี้ก็คงได้ร้องเพลงสนุกสนุก นะครับ ตอนนี้สัมภาระเราแพ็คใส่รถไว้เต็มละ นะครับพร้อมกับรถพ่วง ที่ เตรียมตั้งแต่เมื่อวานตั้งครึ่งวันตอนนี้ เราชาร์จพลังงาน Energy ไว้ให้เต็มที่นะครับ ไปสามวันสามคืนนะครับ ถนนบ้านเขาตรงนี้บริเวณนี้สะอาดสะอ้าน ถนนสวยมาก มีโอกาสได้มาเดินดูบ้านแถวนี้ เนี่ยเขาซื้อหวยแต่ว่าเขาไม่ได้ตรวจเนาะ เขาตรวจหวยถูกหวยเขาซื้อบ้านไปให้หลังเนาะ มาถึงตรง airport ของเมืองฟีนิกซ์นะในแอริโซนาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะหาทางออกไปหาลูกศิษย์ จะมากินเนื้อวัววากิวกับ lobster ซะหน่อย <laughs> lobster อ่ามาถึงจุดที่เราลงไปนะครับ อ่าข้างบนก็มีนกบินให้เห็นนะครับ ตรงที่เราเห็น เห็นไกลๆโน้นนะครับ ที่เป็น เสาสัญญาณนะครับ ข้างล่างตรงนั้นนะครับ จะเป็นป้าย Hollywood Sign นะครับ ซึ่งเราอยู่ไกลๆจะเห็นอยู่บนยอดเขานะครับ แต่เราเดินอ่า hiking trekking อะไรพวกนี้มาขึ้นมาด้านหลังนะครับ เรามาทางถนน หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเชิงเขาอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เท่าที่เห็นนักปีนเขาขึ้นนี่ก็ประมาณไม่เกินห้าสิบคนครับ เดี๋ยวเราเดินลงต่อครับ ยอดเขาแล้ว กินกล้วย พกแอปเปิลมาหนึ่งลูกนะครับ มาทานข้างบน นะครับ หิวแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้วครับ กระเป๋าคลุกฝุ่นหมดเลย จะเห็นว่ามีพระสงฆ์นั่งบิณฑบาตอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณมุมตึกเนี่ยเป็นที่ขายของของคนไทยใน แอล เอ นะครับ